เตรียมเฮได้เลยค่ะสำหรับแฟนๆ คู่จิ้นในตำนานของช่อง สาม เคน ธีรเดชและแอน ทองประสม หลังจากที่ตั้งตารอมาอย่างยาวนานว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้ง ล่าสุดเพจรายการสีสันบันเทิง ได้โพสต์ข่าวดีว่าช่อง สาม เซอร์ไพรส์ตามคำเรียกร้อง เคนแอน คัมแบ็ค ซุปตาร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากที่ทั้งคู่เคยประสบความสำเร็จเป็นคู่พระนางเจ้าบทบาท คู่ที่สร้างความประทับใจให้แฟนละครมาหลายเรื่อง ตั้งแต่แรงเงา อุ้มรัก สวรรค์เบี่ยง สูตรเสน่หา และ สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรัก ผ่านไปร่วม สิบสอง ปี ทั้งคู่เลยขอตัดสินใจหวนกลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้ง ในละครเรื่อง ซุปตาร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ของผู้จัดหน่อยบุษกร โดยพี่หน่อยแอบแย้มมาว่า ละครเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิง ทั้งเคนและแอน รับบทเป็นซุปตาร์ในอดีต ที่จะต้องกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ก็เลยทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย รวมทั้งสถานการณ์น่ารักน่ารัก และเรื่องราวสนุกสนานต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นละครฮาๆ ดูแล้วยิ้ม ไม่อยากเล่าเลยค่ะ เดี๋ยวรอ fitting รอเปิดกล้องก่อนค่อยว่ากัน